สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสิงห์บุรี จะขอพาทุกท่านไปเยี่ยมเยียนเกษตรกรหมู่ที่ 4 ตำบลบางมัญ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ โดยที่นี่จะมีการปลูกพืชหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนานาชนิด มะม่วง ขนุน มะละกอ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือผักสลัดค่ะ ผักสลัดของนายประเสริฐ ฟักอุดม จะเป็นผักสลัดที่ปลอดสาร โดยนายประเสริฐจะเน้นการใช้สารชีวภาพ ดูแลผักสลัดทุกระยะการเจริญเติบโต และรอบแปลงปลูกล้อมด้วยมุ้งไนลอน เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืชมารบกวนค่ะ หากท่านใดที่สนใจจะลิ้มลองพืชพันธุ์ชนิดไหน สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสิงห์บุรี ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ